เรื่องที่ 4 นะครับ Business Planning นะครับ การวางแผนธุรกิจนะครับ ในที่นี้นะครับอาจารย์จะอธิบายในเรื่องขององค์ประกอบที่สำคัญในแผนธุรกิจนะที่เราจะต้องทำการเขียนนะครับสำหรับผู้ประกอบการนะครับ ก่อนจะเริ่มลงมือปฏิบัติ หรือว่า action ทำธุรกิจจริง ๆ เราต้องทำการวางแผน planning ให้เกิดขึ้นก่อน ซึ่งหลักการเขียนแผนธุรกิจนะครับ จะประกอบไปด้วยองค์ประกอบที่สำคัญนะครับในการเขียนแผนธุรกิจนะประกอบด้วย 10 องค์ประกอบนะครับ ดังนี้นะครับก็จะมี 1 ก็คือ บทสรุปผู้บริหารนะเราจะเรียกว่า executive summary นะครับ ซึ่งเวลาเราเขียนในบทสรุปผู้บริหารนะ ก็คือจะเป็นส่วนที่สรุปใจความสำคัญนะครับของแผนธุรกิจทั้งหมดนะครับ ประมาณ 1-2 หน้านะครับ จะเป็นส่วนแรกเลยที่ผู้ร่วมลงทุนนะครับ จะทำการอ่านแล้วก็จะตัดสินใจว่าจะอ่านรายละเอียดของแผนธุรกิจของเราต่อไปหรือไม่นะถ้าเราเขียนดีโอกาสที่เขาจะร่วมลงทุนกับเราก็จะมีสูงนะครับ ซึ่งเราต้องชี้ครับให้เห็นว่ามีโอกาสจริงๆนะครับที่จะเกิดขึ้นหรือว่าขายได้ในตลาด และก็ต้องชี้ให้เห็นว่าสินค้าหรือบริการของเราสามารถจะใช้โอกาสในการตลาด หรือว่าในตลาดมาสร้างประโยชน์อะไรได้บ้าง นะครับอันนี้เราจะเขียนเพื่อให้เข้าใจถึงสภาพแวดล้อมนะครับของการดำเนินธุรกิจในปัจจุบันนะซึ่งเนื้อหาหลักๆครับที่เราต้องมีในตัวบทสรุปของผู้บริหารในหัวข้อเนี่ย ก็คือ 1 เราต้องสามารถอธิบายว่าจะทำธุรกิจอะไร และแนวคิดของธุรกิจนั้นเป็นอย่างไรนะครับ 2 ก็คือแสดงถึงโอกาสและก็กลยุทธ์นะครับในการทำธุรกิจนั้น ว่าทำไมธุรกิจนี้น่าสนใจที่จะทำ 3. กลุ่มลูกค้าเป้าหมายและการคาดคะเนลูกค้าเป้าหมายคือใคร นะครับ 4. ความได้เปรียบเชิงการแข่งขันของธุรกิจ เป็นอย่างไรนะครับ 5. ความคุ้มค่าเชิงเศรษฐกิจและความสามารถในการทำกำไรมีมากน้อยแค่ไหน 6. ทีมผู้บริหารบอกถึงความรู้ ความสามารถประสบการณ์อย่างไรแบบไหน 7. ข้อเสนอผลตอบแทนเป็นอย่างไร อันนี้ครับคือบทสรุปผู้บริหารนะครับ เวลาเราเขียนแผนธุรกิจจะต้องเปิดด้วยหัวข้อนี้ก่อนนะ Executive Summary นะครับ หรือว่าบทสรุปผู้บริหารนะครับ องค์ประกอบที่ 2 ก็คือหัวข้อที่ 2 ถัดมาจะเป็นประวัติย่อของกิจการ เราจะเรียกว่าเป็น Business Overview นะครับ หรือว่าความเป็นมาของธุรกิจ นะครับ หรือแนวคิดการเริ่มต้นธุรกิจนั่นเอง ซึ่งส่วนนี้ครับจะเป็นส่วนที่เราจะให้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของการก่อตั้งธุรกิจของเรา นะครับ อาจจะเป็นทั้งในรูปแบบการจัดตั้ง หรือว่าเป็นการจดทะเบียนนะครับ แนวคิดที่มาของการเล็งเห็นประโยชน์ทางการตลาด การคิดค้นและการพัฒนาสินค้าหรือบริการนะครับ ที่เราต้องนำเสนอให้กับกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย และก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเป้าหมายระยะที่ต้องการให้เกิดในอนาคต เป็นเบื้องต้นนะครับ เป็นประวัติย่อของกิจการหรือว่าธุรกิจของเรานั่นเองนะครับ องค์ประกอบที่3นะครับก็คือหัวข้อที่3นะครับก็คือการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางธุรกิจ เราจะเรียกว่า business analysis ก็คือก่อนที่จะทำการวิเคราะห์เราจะต้องเข้าใจถึงสภาพแวดล้อมของการทำธุรกิจหรือการดำเนินธุรกิจในปัจจุบันก่อน ทั้งตัวเราแล้วก็คู่แข่งด้วยนะ ว่าปัจจัยที่มีแนวโน้มจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในอนาคตที่จะส่งผลกับการแข่งขัน ความน่าสนใจโดยรวมของภาคอุตสาหกรรม หรือว่าการสร้างกำไรและความพร้อมในด้านต่างๆครับ ซึ่งส่วนนี้จะเป็นส่วนสำคัญเลยนะที่ผู้ประกอบการจะต้องทำนะครับ เพื่อให้เป็นข้อมูลในการสามารถจะกำหนด direction ที่เป็นกำหนดทิศทาง หรือเป็น strategy กำหนดกลยุทธ์นะครับ หรือว่าในเชิงของ business plan ที่เป็นการออกแบบหรือการวางแผนการดำเนินการของกิจการได้ ซึ่งในหัวข้อเนี่ยเราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า SWOT analysis ที่เราได้ทำงานส่งอาจารย์แล้วนะครับของตัว SWOT analysis ในการจะวิเคราะห์สภาพแวดล้อมสถานการณ์ของกิจการนะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 4 หัวข้อหลักๆ ที่เราต้องกรอกเติมเข้าไปก็คือ จะแบ่งออกเป็น 2 หมวดนะครับ ก็คือที่วิเคราะห์ปัจจัยภายในหรือ internal ภายในบริษัทภายในองค์กรธุรกิจของเราเองจากตัวสินค้าหรือบริการโดยตรงนะครับ ก็คือพวก strength ก็คือจุดแข็งนะ weakness จุดอ่อนนะ และก็วิเคราะห์ปัจจัยภายนอกที่มาจากภายนอกที่เป็น external ก็คือ opportunities นะครับ โอกาส แล้วก็ threat ที่เป็นอุปสรรคนะครับ ผลลัพธ์ของการวิเคราะห์ครับ ในสภาพแวดล้อมทางธุรกิจนะครับ เราจะได้บทวิเคราะห์ความเป็นไปได้ และก็แนวโน้มนะครับ การเปลี่ยนแปลงของการดำเนินธุรกิจนะ เพื่อประโยชน์ในการกำหนดกลยุทธ์ต่างๆนะครับ ของกิจการต่อไปได้นั่นเอง อันนี้ครับสิ่งที่หัวข้อจะต้องเขียนนะครับในแผนธุรกิจนะครับ 4 ก็คือวัตถุประสงค์และก็เป้าหมายทางธุรกิจ ก็คือในเชิงของ vision นะครับ วิสัยทัศน์ และก็ mission ที่เป็นพันธกิจที่เราต้องดำเนินการทำ activity ต่อไปเพื่อให้เกิดได้ ก็คือผลลัพธ์ที่ธุรกิจต้องได้รับในช่วงระยะเวลาของแผนนะครับ จะเป็นเป้าหมายโดยรวมของกิจการนะครับ แล้วก็เป้าหมายเฉพาะด้านในแต่ละแผนกหรือว่าลักษณะงาน ยกตัวอย่างเช่น เป้าหมายทางการตลาดนะครับ เป้าหมายทางการเงิน เป้าหมายทางการผลิตหรืออื่นๆนะครับ ซึ่งเราสามารถแบ่งเป้าหมายได้ตามเวลา เช่น เป้าหมายระยะสั้นที่ทำเสร็จก่อน เป้าหมายระยะกลาง หรือเป้าหมายระยะยาวนะ เราต้องทำการกำหนดวัตถุประสงค์กับเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับ ซึ่งลักษณะของเป้าหมายทางธุรกิจที่ดีครับ จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 ก็คือความเป็นไปได้นะครับ มีความเป็นไปได้ไหม 2 ก็คือสามารถวัดได้อย่างเป็นรูปธรรม จับต้องได้ วัดได้เป็นรูปธรรมว่าโอเคทำได้นะครับ ในรูปแบบไหน 3 มีทิศทางไปในแนวทางเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะของลักษณะเป้าหมายของธุรกิจที่ดีที่เราต้องมีนะครับ อันนี้จะเป็นหัวข้อที่ 4 นะครับ ก็คือ Vision and Mission หัวข้อที่ 5 นะครับ ก็คือแผนการตลาดนะครับ ก็คือ Marketing Plan นะครับ สิ่งที่เราต้องเขียนถัดมาคือ Marketing Plan หรือว่าแผนการตลาดจะเป็นการกำหนดทิศทางครับ แนวทางทางการตลาด การตรวจสอบ และประเมินผลกิจกรรมการตลาดไว้ล่วงหน้านะครับ ซึ่งเราใช้ประโยชน์จากความเข้าใจครับที่ได้รับจากองค์ประกอบที่ 3 หรือหัวข้อที่3ที่เป็น SWOT analysis มาร่วมพิจารณากับตัววัตถุประสงค์แล้วก็เป้าหมายทางธุรกิจที่เป็น Vision และก็ Mission นะครับในหัวข้อที่ 4 นะครับ โดยเนื้อหาของการเขียนแผนการตลาดนะครับ หลักๆ อันดับที่ 1 เราต้องรู้ก็คือ เป้าหมายทางการตลาดที่ต้องทำให้ได้ในระยะเวลาของแผนคือเรื่องอะไรบ้าง ต้อง list มาเลยครับ 2. ใครคือลูกค้ากลุ่มเป้าหมายทั้งกลุ่ม เป้าหมายหลักและกลุ่มเป้าหมายรองนะครับ 3. จะนำเสนอสินค้าหรือบริการอะไรให้กับกลุ่มเป้าหมาย ในราคาเท่าไหร่ และด้วยวิธีการใด 4. จะสร้างและรักษาความพึงพอใจให้กับกลุ่มเป้าหมายเหล่านั้นได้ด้วยวิธีการใดบ้าง 5. ถ้าสถานการณ์ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้จะปรับตัวหรือแก้ไขอย่างไร อันเนี้ย คือเนื้อหาของแผนการตลาดที่เราต้อง cover ให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งสรุปส่วนประกอบที่สำคัญของแผนการตลาดนะครับ จะมีเนื้อหาหลักอยู่ 4 ส่วนก็คือ 1. เป้าหมายทางการตลาด 2. การวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย 3. กลยุทธ์และกิจกรรมทางการตลาดซึ่งประกอบด้วย กลยุทธ์การตลาดเพื่อความได้เปรียบในการแข่งขัน กลยุทธ์เพื่อการเติบโตทางการตลาด และกลยุทธ์ส่วนผสมทางการตลาดก็คือ 4P ที่เราทำนั่นเอง เป็น Marketing Mix นะครับ 4. การควบคุมและประเมินผลทางการตลาด อันนี้เป็นสรุปองค์ประกอบสำคัญนะครับของแผนการตลาดที่เราต้องทำการเขียนทั้งหมด 4 ส่วนด้วยกันนะครับ หัวข้อที่ 6 นะครับก็คือแผนการผลิตและการปฏิบัติการ Production and Operation Plan นะครับ ซึ่งเนี่ยก็ต้องรู้ด้วยนะก็คือวางแผนให้เรียบร้อยนะครับในการเขียนก็คือแผนการผลิตและการปฏิบัติการที่ดีครับ โดยปกติจะต้องกระบวนการผลิตและปฏิบัติการให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ดีที่สุด โดยเราจะทำการเน้นนะครับการจัดการระบบการแปลงสภาพวัตถุดิบ และทรัพยากรในการผลิตนะครับให้เป็นผลผลิตหรือเป็น product นะครับ ซึ่งสามารถจะแสดงความสัมพันธ์อย่างเป็นระบบได้นะครับคือเป็นลักษณะ input process และก็ output และก็ feedback กลับมานะครับ ซึ่งตั้งแต่ขั้นตอนของการนำเข้าวัตถุดิบครับ ถ้าเป็นกระบวนการผลิต นะแล้วค่อยมากระบวนการในการแปลงสภาพวัตถุดิบก็คือ process ไปถึงการนำออกผลผลิตก็คือได้ output ออกมา แล้วก็ข้อมูลย้อนกลับที่เป็น feedback กลับไป นะครับ ซึ่งในแผนการผลิตและการบริการนะครับ ในส่วนของ Input ก็คือวัตถุดิบและก็ทรัพยากรในที่นี้ก็คือปริมาณวัตถุดิบที่ใช้ ชั่วโมงแรงงานที่ทำการผลิต หรือว่าค่าใช้จ่ายรวมของทรัพยากรทุกอย่างที่ใช้ทั้งหมดเป็น Input ทั้งหมด 2 คือ Process ก็คือกระบวนการในการแปลงสภาพวัตถุดิบ แล้วก็ทรัพยากรการผลิตให้เป็นผลผลิต นะครับ 3 คือ Output ก็คือผลผลิตในที่นี้คือจำนวนหรือว่ามูลค่าของสินค้าและบริการที่ผลิตได้นะครับ ซึ่งในการวางแผนการผลิตและปฏิบัตินะครับ ผู้ประกอบการนะครับจะต้องพิจารณาและก็ตัดสินใจในประเด็นสำคัญดังนี้ 1 ก็คือเรื่องของคุณภาพ 1 ก็คือเรื่องของคุณภาพ 2 การออกแบบสินค้าและบริการ 3 การออกแบบกระบวนการผลิตและปฏิบัติการ 4 การตัดสินใจในเรื่องกำลังการผลิต 5 การเลือกสถานที่ตั้ง 6 การออกแบบผังของสถานประกอบการ 7 การออกแบบระบบงานและการวางแผนกำลังคน 8 ระบบสินค้าคงคลัง 9 การจัดกระบวนการจัดสิ่งวัตถุดิบ และก็สินค้าสำเร็จรูปนะครับ 10 กำหนดการผลิตและปฏิบัติการ 11 ก็คือการดำรงรักษาเครื่องมือและเครื่องจักร อันนี้ครับคือสิ่งที่สำคัญนะครับที่ผู้ประกอบการจะต้องพิจารณานะครับในขั้นของแผนการผลิตและก็การปฏิบัติการนะครับ หัวข้อที่ 7 นะครับที่เราต้องทำการเขียนก็คือแผนการจัดการและก็แผนกำลังคนที่เราต้องพิจารณานะ Management and Human Resource Plan นะครับซึ่งจะต้องระบุโครงสร้างขององค์กรนะครับหรือว่าซึ่งต้องระบุโครงสร้างขององค์การนะให้ชัดเจนนะโดยแสดงแผนผังนะของโครงสร้างนะของธุรกิจหรือองค์กรบริษัทของเราครับว่าประกอบไปด้วยหน่วยงานอะไรบ้าง หน่วยงานแต่ละหน่วยงานนะครับมีความรับผิดชอบอะไรบ้าง ตำแหน่งบริหารหลักๆขององค์กรนะครับหรือองค์การบริษัทต่างๆ โครงสร้างของคณะกรรมการและการถือหุ้น ซึ่งส่วนนี้ครับจะทำให้ผู้อ่านเห็นว่าคณะผู้บริหารรวมตัวกันในลักษณะที่เป็นทีมงานที่ดี นะครับในการบริหารมีความสมดุลด้านความรู้ความสามารถที่ครบถ้วน นะครับทั้งทางด้านเทคนิคและการบริหารมีความชำนาญและประสบการณ์ในการทำกิจการเหล่านี้ นะครับซึ่ง มันก็คือแผนในการจัดการและก็แผนกำลังคนเองเวลาเราเขียนนะครับเนื้อหาแผนการจัดการและก็แผนกำลังคน นะครับ1ก็คือโครงสร้างองค์การ นะที่ต้องมีหรือโครงสร้างองค์กรธุรกิจเราอ่ะ2ตำแหน่งบริหารหลักๆนะเราจะระบุบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบในแต่ละตำแหน่ง 3ก็คือผลประโยชน์ตอบแทนแก่ผู้บริหาร 4 ผู้ร่วมลงทุน 5 คณะกรรมการบริษัท อันนี้ครับเป็นตัวอย่างของสิ่งที่ต้องมีหรือเนื้อหาที่ต้องมีในการทำแผนนะครับ 8 แผนการเงินหรือ financial plan อันนี้เราต้องทราบให้ได้ก่อนนะครับว่าแผนที่เราจะทำขึ้นแต่ละแผนนะต้องใช้เงินลงทุนจำนวนเท่าใดนะครับ 1 ก็คือกิจกรรมทางด้านของการเงิน financing activities นะครับจะหามาได้จากแหล่งไหนบ้าง จากแหล่งเงินทุนภายในหรือว่าภายนอกนะที่อาจารย์บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ 2 คือ investing activities กิจกรรมในการลงทุนนะเราจะต้องทำการตัดสินใจนำเงินไปลงทุน ซึ่งจะแตกต่างกันไปตามประเภทของธุรกิจที่เราทำในแต่ละทีมนะครับ 3 operating activities ก็คือกิจกรรมดำเนินงาน เราจะทำกิจกรรมดำเนินงาน ประกอบด้วยการผลิต การซื้อ การขาย และการจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆพวกนี้ครับ หลังจากนั้นเราจะให้นักบัญชีครับเป็นผู้นำเสนอผลของกิจกรรมทั้ง 3 ส่วนนะครับ และก็สรุปออกมาเป็นงบการเงินที่เราเรียกว่า financial statements นะครับ ซึ่งเราจะเป็นรายงานขั้นสุดท้ายนะครับ ที่จะแสดงให้เห็นถึงข้อมูลทางด้านของการเงินของธุรกิจนะครับ หรืออาจจะเป็นงบการเงินนะครับที่ครอบคลุมการดำเนินกิจกรรมทางธุรกิจนะครับ ในรอบระยะเวลาใดแล้วหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อจะให้ทราบว่าในรอบระยะเวลาที่ผ่านมานั้นเนี่ยธุรกิจของเราครับมีฐานะทางการเงินเป็นอย่างไรกำไรหรือว่าขาดทุนนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในเงินสดเป็นอย่างไรบ้าง เพิ่มขึ้นหรือลดลงสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ financial statement หรือว่างบการเงินนะครับ จะประกอบไปด้วยงบดุลนะครับ งบกำไรขาดทุน งบแสดงการเปลี่ยนแปลงในส่วนของเจ้าของ งบกระแสเงินสด และก็นโยบายบัญชีนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วครับกิจการนะควรจะเปิดเผยรายการบัญชีในเรื่องต่อไปนี้ไว้ในงบการเงินนะครับ ได้แก่วิธีการรับรู้รายได้ การตีราคาสินค้าคงเหลือ การตีราคาเงินทุน ค่าเผื่อหนี้สูญและหนี้สงสัยจะสูญ วิธีการคิดค่าเสื่อมราคา และการตัดบัญชีสินทรัพย์ไม่มีตัวตน การแปลงค่าเงินตราต่างประเทศ และการจัดทำงบการเงินรวม อันนี้ครับคือแผนการเงินหรือ financial plan นะครับที่เราต้องมีแล้วก็ต้องสรุปมาให้ได้นะครับ หัวข้อที่ 9 นะครับก็คือแผนการดำเนินงานหรือว่า management plan ก็คือการจัดทำรายละเอียดของกลยุทธ์นะครับ โดยจะกำหนดกิจกรรมของกลยุทธ์ในแต่ละด้านให้เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนนะครับ ในทางปฏิบัติผู้ประกอบการจะต้องทำการทำแผนการดำเนินงานนะครับ ในลักษณะแบบเป็นตารางที่มีรายละเอียดดังนี้ คือมีเป้าหมาย กลยุทธ์ วิธีการงบประมาณระยะเวลาดำเนินการนะซึ่งจะต้องจัดทำรายละเอียดเป็นรายเดือนรายสัปดาห์ตามที่ผู้ประกอบการเห็นสมควร อันนี้คือแผนการดำเนินงาน 10 ก็คือแผนฉุกเฉินนะครับ ซึ่งต้องมีในทุกๆธุรกิจนะครับเราจะเรียกว่าเป็น Contingency Plan ก็คือแผนฉุกเฉิน เป็นแผนสำรองนั่นเอง ถ้าเกิดอะไรบางอย่าง เราจะมีแผนนี้ทันทีนะครับ เป็นองค์ประกอบสุดท้ายครับที่จะต้องมีการคิดและก็เขียนไว้ล่วงหน้าเลยนะ เพื่อจะเป็นการเตรียมแนวทางการดำเนินงานในกรณีที่สถานการณ์ หรือผลลัพธ์จากการดำเนินงานไม่เป็นไปตามที่เราคาดไว้ หรือมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นจนมีผลกระทบในทางลบกับธุรกิจหรือกิจการของเราครับ โดยทั่วไปผู้ประกอบการควรจะทำการอธิบายลักษณะความเสี่ยงทางธุรกิจที่อาจจะเกิดขึ้น นะแล้วก็ส่งผลให้ดำเนินธุรกิจไปไม่ได้ แบบนี้ ต้องเขียนแผนเหล่านี้กำหนดไว้เรียกว่าแผนฉุกเฉิน ตัวอย่างของประเด็นความเสี่ยงทางธุรกิจนะครับ และก็การเตรียมพร้อมควรจะระบุไว้ในแผนฉุกเฉิน ดังนี้นะครับ 1 ก็คือยอดขายหรือการเก็บเงินจากลูกหนี้ไม่เป็นไปตามคาดหมายจนทำให้เงินสดหมุนเวียนขาดสภาพคล่องอันนี้ก็อาจจะเป็น ได้ 2 นะนี่ตัวอย่างนะครับที่จะประเด็นให้เกิดต้องใช้แผนฉุกเฉินเข้ามา 2 ก็คือธนาคารลดวงเงินกู้หรือไม่ให้เงินกู้ 3 คู่แข่งตัดราคาสินค้าหรือจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายอย่างต่อเนื่องระยะยาว 4. มีคู่แข่งรายใหม่ที่มีขนาดใหญ่กว่าทันสมัยกว่า มีสินค้าครบถ้วนกว่าราคาถูกกว่านะครับหรือว่าสินค้าถูกลอกเลียนแบบและขายในราคาที่ถูกกว่า มีปัญหากับหุ้นส่วนจนไม่สามารถร่วมงานกันได้อย่างเงี้ย ขาดแคลนวัตถุดิบทำให้สินค้าผลิตไม่ทันตามคำสั่งซื้อ สินค้าที่ผลิตมากจนเกินไปทำให้สินค้าในมือเหลือมาก คือล้นตลาด เกิดการชะงักการเติบโตของทางภาคธุรกิจ ต้นทุนการผลิตและการจัดการสูงกว่าที่คาดไว้ พวกนี้ประเด็นเหล่านี้ครับ เป็นความสุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสเกิดขึ้นกับธุรกิจของเราได้เสมอ ดังนั้นเราจะรับมือหรือมีแผนฉุกเฉินในการรับมือสิ่งเหล่านี้อย่างไร เราต้องทำการกำหนดไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับพอเจอจริงเราได้เอาแผนเนี่ยมาใช้ได้เลยนะครับ ดังนั้น 4 ทักษะที่ผู้ประกอบการ ทั้ง สตาร์ทอัพ และก็ SME ต้องมีครับ 1 ก็คือด้านการเงินสำคัญสุดเลยนะ เราจะต้องเข้าใจในการอ่านงบการเงินนะครับ และการวิเคราะห์งบการเงิน ควรจะอ่านงบเป็นในเบื้องต้นคืองบดุลนะครับ งบกำไรขาดทุน และก็งบกระแสเงินสด ควรเข้าใจเรื่องการประเมินมูลค่ากิจการ valuation และการระดมทุน fundraising นะครับ 2 ด้านกฎหมาย อันนี้ก็สำคัญนะครับ ช่วยกำหนดทิศทางของบริษัท และขจัดข้อขัดแย้งต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ช่วยให้ผู้ประกอบการทราบข้อดีข้อเสียของการจัดตั้ง partnership แต่ละแบบได้เป็นอย่างดี นี่ skill ที่ต้องมีนะครับ ทักษะที่ต้องมี ยังมีเรื่องกฎหมายอื่นๆที่ต้องรู้ เช่นการทำ term sheet and shareholders agreement สำหรับการระดมทุน ด้านเทคโนโลยีนะถ้ามีข้อมูลเยอะและวิเคราะห์ข้อมูลเป็นก็มีโอกาสสูงมากที่จะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ ควรมีความรู้ความเข้าใจในเทคโนโลยีใหม่ๆเสมอ ทักษะสำคัญอื่นๆ การเขียนแผนธุรกิจที่เราจะทำอยู่นะครับ การวางกลยุทธ์ขององค์กร ซึ่งเป็นตัวกำหนดทิศทางของบริษัทในระยะยาว การใช้นวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพขององค์กร การ pitching ให้กับนักลงทุนกรณีที่มีการระดมทุน กับนักลงทุนที่เป็น Venture Capital หรือเป็น Angel Investors นะครับ อันนี้ครับเป็นหลักๆที่เราจะต้องมีนะครับ 4 ทักษะที่ผู้ประกอบการต้องมี นะครับ